การติดตั้งโปรแกรม Zoom ลงบน iOS device อ่าคราวนี้เราจะติดตั้งโปรแกรม Zoom ลงบน iOS device นะครับเราก็ไปที่ App Store นะครับ Wallet Settings Page to Setting Wallet Home Health Home Home Settings Health TV Podcast s App Store โอเค App Store Today Friday April 10th Heading Garena Free Fire Garena Free Fire Apps Tap Free Fire ล้วก็ไปที่ช่อง search นะครับ search ปุ๊บก็แตะบนซ้ายนะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า zoom หรือว่า Zoom นั่นเองนะครับแล้วก็กด search ทีนี้เนี่ย iOS เนี่ยจะมีหน้าตาแปลกๆนิดหนึ่งนะครับถ้าเป็น iOS 13นะครับ Zoom Meet Zoom Meet เราจะต้องหาคำว่า Zoom Cloud m e e t i n g เหมือนกันนะครับแล้วเราก็กด เครื่องไหนที่ยังไม่ได้เราดาวน์โหลดนะครับเราก็ต้องกด get นะครับอันนี้เราดาวน์โหลดมาแล้วเราก็กดรีดาวน์โหลดใหม่นะครับ Loading 4% 6% 7% 8% 9% 10% 12% 14% 16% 19% 20% 21% 21% 22% 23% 24% 2 6 27% 28% 2 1 2 3 เสร็จแลาวโอเคไอโอเ o s ก็จะใญ่วนิดหนึ่งเขาจะใช้เวลานิดหนึ่งนะครับโอเคเสร็จนะครับอันนี้ก็เป็นการติดตั้งซูมสำหรับ iOS เป็นที่เรียบร้อยครับ